เวลาโลก เวลาธรรม เวลาโลกนั้นนับกันเป็นวินาที เป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี เป็นพุทธพันดร เป็นกัปเป็นกัน เป็นอสงไขย เวลาโลกนั้นนับไม่ถ้วนนะครับ นับไม่จบ เวลาโลกเป็นไปเพราะจิตนะครับ จิตไปตามกระแสโลก จิตก็เลยมีเวลา แต่เมื่อเราหลุดพ้นจากจิตไป ก็เวลาธรรมเขาเรียกว่าอากาลิโก ไม่มีกาลเวลา ผู้ที่ถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมแล้ว แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานแล้วนั้น ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจ ไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดจะพูดจะทำ จะดูดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส เพราะเวลาทางธรรมนั้นไม่มีนะครับ ก็เลยไม่มีกิริยาอาการทางจิตนะครับ แต่โลกคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรม ที่มีกายมีจิตนะครับ อาศัยกาลเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทั้งรูปธรรมนามธรรมทุกภพทุกชาติ คนเราก็เลยอยู่ในห้วงของกาลเวลา รอเวลา เร่งเวลา ใช้เวลา ก็เลยมีชีวิตอยู่กับเวลา เวลาหลับเวลาตื่น เวลากิน เวลานอน เวลาทำงาน เวลาไปเรียน เวลาใช้ชีวิตกินเที่ยวเล่นสนุกสนาน นี่คือเวลาชีวิตซึ่งจะยาวจะสั้นจะมากจะน้อย ถ้าหากยังเป็นปุถุชน ยังไปเป็นไปกับโลก ไม่ว่าโลกนี้โลกหน้าหรือว่าโลกไหนๆก็อาศัยกาลเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่จบไม่สิ้น ท่านก็เลยให้เรานั้น ถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมเพื่อที่จะให้เป็นอากาลิโก คือไม่มีกาลเวลา ผู้ที่หลุดพ้นจากกายเวทนาจิตธรรมแล้ว ก็เป็นผู้ที่ไม่มีกาลเวลา ชีวิตทั้งชีวิตนี้ไม่มีกาลเวลา หมายความว่าเวลาเกิดแก่เจ็บตายไม่มี เวลาสมหวังผิดหวังพลัดพรากไม่มี เวลาดี เวลาไม่ดีไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่นอกเหนือกาลเวลาไปแล้ว เขาเรียกว่าอากาลิโก ไม่มีกาลเวลานะครับ ไม่มีการไม่เลือกกาลเวลานะครับ ถ้ายังมีกาลเวลายังมีภพภูมิภพชาติ ยังคิดพูดทำนะครับ เป็นไปกับเวลา มีเหตุมีผล มีตน มีบุคคล มีชุมชนสถานที่ และเวลา มันไม่จบ นะครับมันไม่จบเพราะว่าเวลา ที่มนุษย์ใช้กันในโลกนี้หรือว่าโลกทิพย์ก็ตาม เป็นเวลาที่คนเรามีธาตุมีขันธ์มีอายตนะเขาเรียกว่ามีสุขมีทุกข์ นะครับมีสังขารที่มันไม่เที่ยงมีสังขารที่เป็นทุกข์สังขารที่ไม่ใช่ตัวตน ท่านก็เลยให้เรานอกเหนือกาลเวลาไปเป็นอากาลิโก เวลาโลกนั้นเป็นเวลาแห่งความทุกข์ แต่เวลาธรรมนั้นคือไม่มีเวลาที่จะเป็นทุกข์ ไม่มีเวลาที่จะมีทุกข์ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นอากาลิโก ไม่มีกาลเวลานอกเหนือกาลเวลา ก็เลยไม่มีการเกิดการตาย ไม่มีการดำรงอยู่ แต่มนุษย์นั้นอาศัยกาลเวลาเป็นอยู่เทวดาพรหมมาร อาศัยกรรม อาศัยกิเลส อาศัยวิบาก มนุษย์ก็เลยเป็นไปกับกรรม กิเลสวิบาก ตามระยะเวลา ซึ่งเวลาแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน นะครับเวลาโลกมนุษย์เวลาของเทวดาของพรหม ซึ่งเวลาจิตแต่ละภพแต่ละชาติมันไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเราได้ศึกษาเราจะซึ้งในใจว่าโอ้เวลานี่มันหลอก หลอกให้เราอาศัยภพชาติภพภูมิ หลอกให้เราลุ่มหลงอยู่กับกาลเวลา นะให้กินให้เที่ยวให้แต่งตัว ให้หาอยู่หากินให้ใช้ชีวิต อยู่กับศิษย์กับอาจารย์กับเพื่อน กับคนรักกับครอบครัวกับญาติพี่น้องกับสรรพสัตว์ ผลสุดท้ายก็ เสียเวลาไปเป่ากับความ เกิดดับนะครับ ท่านก็เลยให้เรายันอยู่เหนือกาลเวลา นะครับอากาลิโกเหนือกาลเวลาไม่มีกาลเวลา เพราะว่าผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลาแล้ว มันไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องมีภพชาติไม่ต้องมีภพภูมิ ไม่ต้องมีที่เกิดที่อยู่ที่อาศัย เพราะว่าถ้าหากเรายังมีเรา ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ การมีเวลา มีการเกิดการตาย เกิดการ เป็นไปตามกรรมตามกิเลสวิบากกันไม่จบ ก็เลยเหนือกาลเวลาไป นะครับเป็นอากาลิโก นะครับเวลาโลกเวลาธรรม มันต่างกันอย่างนี้ เวลาธรรมนั้นไม่มี เวลาโลกนั้น มัน มากมายจนใช้ภพใช้ชาติกันไม่หวาดไม่ไหว ท่านก็เลยให้เราตัดกรรม ตัดกรรมตัดกิเลสตัดอุปทานตัด วิบาก เพราะว่ามันจะได้ หมดกาลเวลาเขาเรียกหมดเวลาที่จะคิดพูดทำอีกเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบากอีกหมดเวลาที่จะใช้กรรมใช้กิเลสใช้วิบากอีก ชีวิตก็เลยอิสระชีวิตที่เหนือกาลเวลา นะครับเหนือกาลเวลา เป็นชีวิตที่ ว่างเปล่าชีวิตที่ไม่หนักไม่วุ่นวาย นะครับไม่เล่าร้อนไม่เป็นทุกข์ ชีวิตเหนือกาลเวลา นะครับชีวิตเหนือกาลเวลา หรือว่าอากาลิโก กับเหนือกาลเวลา ชีวิตก็เป็นชีวิต หนึ่งที่เกิดขึ้นมาทุกๆชีวิตอยู่กับกาลเวลาหมดเลย ก็ต้องเป็นอากาลิโก เมื่อเหนือกาลเวลาไม่มีกาลเวลาแล้วก็เป็นอกิริยา นะครับเป็นแค่เพียงอกิริยาไม่เป็นกิริยา นะครับ อากาลิยา หรือว่าอากาลิโกเหนือกาลเวลาไม่มีเวลาเป็นการ อยู่อย่างไม่ต้องอาศัยเวลา ไม่ต้องรอเวลาเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องรอเวลาผิดหวังพลัดพรากไม่ต้องเวลาเป็นทุกข์ เพราะว่าหลุดพ้นจากกาลเวลาไปได้ ครับ เมื่อหลุดพ้นจากกาลเวลาไปได้ก็ เหนือโลกเหนือเวลา นะครับเพราะ โลกนี้มันหมุนไปตามเวลา นะ เวลาสมมุติ นะครับเวลาจะสมมุติกันอย่างไรในความเป็นทิพย์เป็นธรรมก็สมมุติหมด แต่ความจริงที่เหนือสมมุติคือวิมุตติ ครับเขาเรียกว่าเหนือกาลเวลาอากาลิโก นะครับ ไม่มีกาลเวลา และการอยู่แบบไม่มีกาลเวลาเนี่ยทำให้เราไม่ต้องกำหนด ไม่กำหนด เวลาเราไม่กำหนดปุ๊บมันก็ไม่ต้องแข่งเพื่อจะเอาแพ้เอาชนะ เอาบุญเอาบาป ไม่สะสม บุญบาปไม่สะสมความดีความชั่วไม่สะสมกุศลอกุศล ไม่สะสม วัตถุกามกิเลสกามไม่สะสม เมื่อไม่สะสมก็จะไม่สะสมไม่สับสนกับชีวิต ว่าจะเอาไปได้จะใช้ยังไงจะอยู่ไงจะแจกยังไงมันจะปรุงแต่งไม่จบซ้ำซ้อนซ้ำซาก ก็เลยไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้องมีกาลเวลา อากาลิโกนะครับมีชีวิตอยู่ก็เป็นอากาลิโกเหนือกาลเวลาไป นะครับเมื่ออยู่เหนือกาลเวลาได้ก็ หมดห่วง นะครับไม่ต้องเป็นไปตามวัฏจักร วัฏวนตามชีวิตตามกรรมวิบากอีก เพราะทุกวันนี้คนเรานั้น เป็นไปกับเวลาหมดเวลาหลับเวลาตื่นเวลาทำงาน เวลานั่นเวลานี้ ซึ่งแต่ละเวลาเป็นเวลาหลอกหมดเลย เป็นเวลาไม่จริงคือเกิดและดับมีและหายไปเจริญและเสื่อม คือกำหนดพอให้รู้เป็นเรื่องเรื่องราวของโลกรู้เรื่องราวของชีวิตในกิจวัตรกิจกรรม แต่ละเรื่องแต่ละราว นะครับแต่ละวัน ซึ่ง ถ้าเราไม่หลงโลก เราก็จะไม่หลงเวลา เราเหนือโลกเหนือเวลาไปได้ เหนือเหตุเหนือผล นะครับเหนือกาลเวลา เมื่ออยู่เหนือกาลเวลาแล้วก็หมดห่วงมันว่าง ความว่างอยู่เหนือกาลเวลา นิพพานอยู่เหนือกาลเวลา นะครับไม่มีเวลา นะครับไม่มีเวลาว่าจะอยู่นานเท่าไหร่ หรือว่าจะต้องจากนิพพานมาอีกไหมไม่มีนะครับเพราะว่าเหนือกาลเวลาไปแล้ว ไม่อาศัยเวลาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ดีใจเสียใจชอบชังน่าปรารถนาไม่น่าปรารถนา อยู่เหนือกาลเวลา ไปสิ้นนะครับ อยู่เหนือกาลเวลา เวลาอยู่เหนือกาลเวลาแล้วมันมองโลกเกิดดับ มองโลก หมุนไปตามกระแส เราจะไปยึดโลก ก็ไม่ได้ เราต้องออกจากโลกอย่างเดียว โลกก็หมุนไปสรรพสัตว์ที่อาศัยโลกอยู่ก็หมุนไปกับโลกหมุนไปกับกาลเวลา ไม่ว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก นะครับหมุนวนไปตาม เวลา แต่เมื่อเราเบื่อหน่ายวัฏจักรเบื่อหน่ายโลกสังขาร โลกกายโลกจิตนะครับเราก็ออกจากโลกออกจากกายออกจากจิตสละกายสละจิต นะครับอยู่เหนือกาลเวลา ไม่อาศัยกาลเวลาดำรงอยู่ นะครับ เหนือกาลเวลานะครับ เหนือกาลเวลาทำให้ชีวิตนั้น ไม่กังวลไม่เร่าร้อนกับกาลเวลาของโลก โลกจะเป็นเช่นไรก็ธรรมดาโลก นะครับ ธรรมดาโลกไม่มีเราไม่มีของเรา ไม่มีตนของเราอยู่ในโลกโลกเป็นยังไงก็เรื่องของโลก แต่เราผู้เหนือกาลเวลาไปแล้วไม่มีเวลาไปแล้วเนี่ย ก็ว่าง ว่าง ว่างจากอะไรว่าง ว่างเพราะว่าไม่มีเวลาไม่ใช่ไม่มีเวลาว่างนะแต่ว่างเพราะไม่มีเวลา นะ ว่างก็เลยอยู่เหนือกาลเวลาได้นะครับการมีชีวิตอยู่เหนือกาลเวลามันทำให้ไม่ต้อง อาศัยธาตุขันธ์เยอะนะครับไม่ต้องอาศัย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ต้องอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ไม่ต้องอาศัยดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ เพราะว่าชีวิตที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ต้องเสพเยอะไม่ต้องเสวยเยอะไม่ต้องแสวงหาเยอะไม่ต้องเยอะแยะมากมายกับทุกสิ่ง นะครับความว่างไม่ต้องการอะไรความว่างอยู่เหนือกาลเวลาอยู่เหนือความต้องการ นะครับ นิพพานสุญญตา นะครับเหนือกาลเวลาไปอากาลิโกเหนือกาลเวลาไป นะครับอยู่อย่างนั้นใช้ชีวิตอย่างนั้นเราจะไม่มีปัญหากับโลก นะโลกไม่ช้ำธรรมไม่ขุ่นชีวิตไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหาไม่วุ่นวาย เหนือกาลเวลา นะครับไม่ต้องรอเวลาเรียนรอเวลาทำงานรอเวลาเลิกงานเวลาเลิกเรียนรอเวลามีครอบครัวรอเวลาเลิกหรือว่ารอเวลาเกิดแก่เจ็บตาย รอเวลาไม่ต้องรอเวลารอเวลารวยเวลาเวลาจนรอเวลาสุขสนุก ไม่ต้องรอ เหนือกาลเวลาไปเลยนะครับเหนือกาลเวลาไม่ต้องรอความสุขไม่ต้องรอความเกียรติกินไม่ต้องรอความสะดวกสบาย รอความสำเร็จสมหวัง รอลาภยศสักการะเสียงบริวารรอศีลสมาธิปัญญาญาณฌานวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานไม่ต้องรอเหนือกาลเวลา ไปเลยนะครับเมื่อเหนือกาลเวลาไปแล้วก็คือไม่ต้องชะเง้อรอเวลารอใครรออะไรรอที่ไหนรออย่างไรรอสิ่งใดไม่ต้องรอ เหนือกาลเวลานะครับเหนือกาลเวลาไปเลยแล้วจะสบาย นะครับสบายเพราะบุคคลที่เหนือกาลเวลาแล้วไม่ต้องปรุงแต่งอะไร นะครับจิตสังขารระงับ ไม่ต้องปรุงแต่งโลกไม่ต้องยึดโลกไม่ต้องอาศัยโลก นะครับเหนือกาลเวลา อากาลิโกเหนือกาลเวลา นะครับ เหนือกาลเวลา ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ